One day with no war ไม่รู้จะทำได้ไหมนะคะ เพราะเขาให้ตัดลงแค่หนึ่งนาทีครึ่งเองอะออกมาเรียกหมอนวดจากแอปโกบิมารีดเส้นสองชั่วโมง ฉันมีชีวิตอยู่ได้เพราะหมอนวดเลยนะกี่ร้านช็อกโกแลตที่น้ำหวานซื้อที่สวิตมาเปิดที่ไทยแล้วนะดีใจมาก
เมื่อ เดิน
เข้าร้านที่สามอีกแล้วนี่เป็นร้านทำกาแฟที่ขายเครื่องกาแฟจากอเมริการวมเมล็ดกาแฟจากร้านกาแฟดังๆ
และ
มาอยู่ที่นี่หมดเลยกาแฟที่รสชาติดีมากนุ่มมากดีที่สุดที่กินมาในชีวิตเลย
เป็น น้ำหวานกินไปประมาณสามแก้วสามที่สามทวีป
ถ้ากินเยอะๆ ร่างกายมันจะ shutdown นะทุกคนร่างกายมันจะไม่ตื่น <laughs> ถ้ากินพอดีพอดีอ่ะ มันจะบึงปังแรงเยอะแบบโอ้โห สุดยอดทำงานในแปดชั่วโมงยี่สิบสี่ชั่วโมง เอามาซื้อเครื่องดูดฝุ่น แล้วก็วาร์ปมาอีเกียพร้อมพงเอ็มสเฟียนะคะ ที่จริงไปพารากอนเซ็นทรัลเวิลด์แล้วก็อีเกียแล้ว ใช่แล้วฉันมาซื้อโต๊ะตัวนี้แหละที่มันปรับระดับได้ นั่งไลฟ์จนแบบ เฮ้อเป็นอัมพาตแล้วสิ
ป๊าดเห็นแวบๆหมื่นเจ็ดนะกะ
โฟมล้างหน้า Eucerin ใช้ดีมาก ใครที่เป็นหน้าหนามหน้ากราบเกลื่อน <laughs> ไม่ใช่หน้าไม่เกลี้ยงนะคะ จัดไปเลย เอามาสองขวดเผื่อน้องสาวด้วย เอ้า มาซื้อเคสใส่ iPod ช่วงนี้อ้วนมาก นั่งนอนกินขอเวลาหนึ่งเดือนนะสิ